สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับคุณผู้ชมนะคะ เข้าสู่รายการกล้วยหอมกับกูรูเช่นเคยค่ะ วันนี้ก็คุณผู้ชมจะพบกับกูรูประจำรายการของเรานะคะน้องบิวก็คืออาจารย์ณัฐวุฒิรุ่งวงศ์นั่นเองนะคะ
ค่ะ
ค่ะ ซึ่งวันนี้ภาพรวมของตลาดหุ้นไทยนะคะ ก็ค่อนข้างจะแกว่งตัวอยู่ในกรอบแคบๆนะคะ เรียกได้ว่า
อืม
แรงซื้อนั้นแผ่วลงไปนะคะ เนื่องจากเป็นวันศุกร์ด้วยหรือเปล่าที่แล้วก็ติดวันหยุดยาวด้วยหรือเปล่า
ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็อาจจะเกี่ยวด้วยนะคะน้องบิวคะซึ่งภาวะตลาดหุ้นไทยโดยรวมวันนี้นะคะคุณผู้ชมอย่างที่บอกไปตอนต้นว่าค่อนข้างจะแกว่งตัวอยู่ในกรอบแคบๆค่ะ ก่อนเข้าสู่ช่วงวันหยุดยาว 3 วันทำการนะคะ เนื่องจากในวันที่ 6 กรกฎาคมนี้นะคะ เป็นวันหยุดชดเชยวันอาสาฬหบูชานั่นเองค่ะ แล้วก็ต่อเนื่องไปถึงวันเข้าพรรษาด้วยนะคะ ค่ะ ขณะที่ปัจจัยกดดันภาพรวม sentiment ของเซ็ตนะคะ โดยรวมก็ยังเป็นเรื่องของการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 ในสหรัฐนะคะ ที่ยอดผู้ติดเชื้อรายวันทะลุ 5.2 หมื่นรายค่ะ ส่วน ในประเทศของเราก็ยังมีผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นนะคะ แต่ก็ส่วนใหญ่ก็คืออย่างที่บอกไปว่าเดินทางกลับจากต่างประเทศนั่นเองนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ขณะที่ในส่วนของตัวเลขเศรษฐกิจที่เรียกความเชื่อมั่นในการฟื้นตัวของเศรษฐกิจในช่วงที่ผ่านมานะคะ ล่าสุดเนี่ยกระทรวงแรงงานของสหรัฐก็มีการรายงานนะคะว่าตัวเลขการจ้างงานนอกภาคเกษตรเนี่ยพุ่งขึ้น 4.8 ล้านตำแหน่งในเดือนมิถุนายนค่ะ มากกว่าที่นักวิเคราะห์คาดการณ์ว่าจะเพิ่มขึ้น 3 ล้านตำแหน่ง ขณะที่อัตราการว่างงานด้านในเดือนมิถุนายนก็ลดลงสู่ระดับ 11.1% จากระดับ 13.3% ในเดือนพฤษภาคม ซึ่งเป็นการลดลงเดือนที่ 2 ติดต่อกันค่ะ ขณะที่ด้านนักวิเคราะห์ก็คาดการณ์นะคะว่าอัตราว่างงานจะอยู่ที่ 12.3% ค่ะ นอกจากนี้นะคะนักลงทุนก็ยังรอติดตามประเด็นของกฎหมายความมั่นคงฉบับใหม่ในที่จีนมีผลบังคับใช้ในฮ่องกงด้วยนะคะ ส่วนปัจจัยในประเทศของเราคุณผู้ชมมีปัจจัยในเรื่องของการอภิปรายพรบงบประมาณปี 64 นะคะ ซึ่งฝ่ายค้านก็มีการออกมาบอกว่าไม่ตอบโจทย์สถานการณ์โควิด -19 ค่ะ และให้เวลาคณะกรรมการที่การในการพิจารณาน้อยเกินไป แล้วก็ยังขู่นะคะโหวตว่าจะไม่เห็นชอบ แต่ว่าการผ่านร่างงบปี 64 ก็มีการคาดการณ์นะคะว่ายังสามารถผ่านได้ค่ะน้องบิว เพราะว่าอย่างที่เรารู้กันว่ารัฐบาลก็เป็นเสียงข้างมากกว่า 277 เนาะจาก 489 เสียงโดยประมาณเนาะก็น่าจะผ่านร่างงบประมาณของปี
อืม
64 ไปได้นะคะในรอบนี้ค่ะ
ค่ะ
ก็เป็นปัจจัยที่เกิดขึ้นภายในวันนี้นะคะรวมปัจจัยทั้งภายในแล้วก็ภายนอกค่ะ เราจะไปฟังมุมมองของอาจารย์ณัฐวุฒิดีกว่านะคะว่าสัปดาห์หน้าเนี่ยอาจารย์มีมุมมองกับตลาดหุ้นไทยอย่างไรบ้างนะคะ แล้วก็ปัจจัยอะไรที่ต้องติดตาม แล้วก็มีกลยุทธ์ในการลงทุนแนะนำนักลงทุนอย่างไรค่ะ เดี๋ยวเราจะต่อสายถึงอาจารย์สักครู่นะคะ
ครับ
ค่ะอาจารย์คะสวัสดีค่ะอาจารย์อยู่กับ
ครับ
นะคะแล้วก็น้องบิวค่ะในรายการกล้วยหอมกับกูรูนะคะ
จ้าทั้งสองท่านเป็นผู้ชมท่านนักลงทุน
ค่ะ ค่ะ ค่ะอาจารย์คะวันนี้วันศุกร์ตลาดหุ้นไทยแผ่วๆไปนะคะอันนี้เป็นเพราะว่าเราจะหยุดยาวด้วยหรือเปล่าคะอาจารย์ค่ะ
ครับ ครับ ก็มีส่วนนะ
ค่ะ
เพราะว่า สัปดาห์นี้ก็ หยุดลองวิกเอน3 วันนะครับ
ค่ะ
ของเราก็วันหยุดเสาร์อาทิตย์แล้วก็ไปวันจันทร์วันอาสาฬหบูชา
ค่ะ
ก็เลยส่งผลให้มูลค่าการซื้อขายแล้วก็กรอบความเคลื่อนไหวก็บางลง
ค่ะ
จากที่ว่าเมื่อวานซื้อขายไป ก็ 85,000 ล้าน วันนี้ก็มาเหลืออยู่ 70,000 ล้านนะ
อืม
กรอบความเคลื่อนไหวระหว่างวันก็แกว่งแคบหน่อย ช่วงเช้าขึ้นไป 1,380 บวกสัก5 จุดนะ
ค่ะ
แล้วก็ช่วงบ่ายนี่ก็ลงมาแถว 1,370 ปิดทำการไปนี่ก็แทบจะไม่เปลี่ยนแปลง 1,372 ติดลบไป 1.8 จุด เนื่องจากว่า นักลงทุนเองก็ แต่อยู่ในตลาดก็มีอยู่2ประเภทหนึ่งก็เป็นนักลงทุนตัวจริงเสียงจริง
ค่ะ
ประเภทที่2ก็เป็นคนที่เล่นระยะสั้นมากๆความจริงมีประเภทที่3อีกก็คือเล่นพนันรายวัน
อืมค่ะ
ซื้อขายกันแบบรายวัน
ค่ะ
คนประเภทที่ว่าจะซื้อแล้วก็เก็บ ของที่ว่าห่อกลับบ้านก็ไม่ค่อยมี3 วันนี้ก็ไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้น
อืม ค่ะ
ปัจจัย ต่างประเทศในประเทศ โดยส่วนใหญ่นั้นนักลงทุนก็ไม่ค่อยจะซื้อหุ้นกลับ ก็เลยทำให้ปริมาณมูลค่าการซื้อขายก็ลดลงไปในหมื่นกว่าล้านในวันนี้ ความเคลื่อนไหวก็เลยเคลื่อนไหวบางตาไปหน่อยนึงนะครับนี่ก็เป็นภาพรวมของวันนี้นะฮะครับ
ค่ะ ค่ะสัปดาห์หน้าเทรนด์เป็นยังไงบ้างคะอาจารย์คะตลาดหุ้นบ้านเรา
สัปดาห์หน้าก็มันมีจุดเด่นตรงที่ว่า ตัวดัชนีราคาสามารถที่จะขึ้นผ่าน แนวต้านดักสำคัญแถว
ค่ะ
1,370 ขึ้นมาได้ มันก็จะหนุนส่งให้สัปดาห์หน้านะปรับขึ้น
ค่ะ
ก็เผยก็น่าจะไปเห็นเยือน 1,400 กันอีกรอบหนึ่งในช่วงสัปดาห์หน้าโดยที่ว่ามีกรอบ
ค่ะ ค่ะ
ความเคลื่อนไหวแนวรับก็ยกขึ้นมาเป็นแถว 1370 1,365 กันแถวนี้
ค่ะ ค่ะ
ในขณะที่ว่า กรอบต้านแรกก็
ค่ะ
1380 แล้วก็เข้าใจว่าน่าจะมีโอกาสผ่าน1380 ขึ้นไป แถวบริเวณ 1,400 บวกลบนะช่วงสัปดาห์หน้า
ค่ะ
ก็คือมีแถว 1,395 1,405 อะไรแถวนั้น 1,410 ก็น่าจะปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับทิศทาง
ค่ะ อืม ค่ะ
สัปดาห์หน้านะครับ
ค่ะค่ะอาจารย์มีหุ้นที่น่าสนใจในสัปดาห์หน้าไหมคะอย่างหุ้น STGC เนี่ยก็บวกดีมากเลยสัปดาห์หน้ามีโอกาสไปต่อไหมคะ
ครับ ก็หุ้นก็ยังน่าจะมี ขึ้นกันอีกรอบหนึ่งแต่ว่าขึ้นรอบ
ค่ะ
หน้ายกหน้าแล้วก็ระวังกันหน่อยหนึ่งว่าจะไปดอยกันได้นะจบสัปดาห์หน้า
อืมค่ะ
นะฮะก็ ราคาก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นมาพอสมควร ดีนะวันนี้ไม่ ceiling นะฮะ
อืมค่ะ
แล้วก็ ถ้ากลัวว่าราคาสูงไปก็หันมาดูแม่หน่อยก็ได้
ค่ะ
ดูตัว STA ตัวแม่นะ
อืม
แนวรับแนวรับก็อยู่แถวประมาณสัก28แนวต้าน แรกก็ 32ด่านถัดไปก็แถวประมาณสัก35 เพราะว่า
ค่ะ ค่ะ
ตัวลูกก็ขึ้นไปแล้วมันก็ เรียกว่าตัวแม่ถือมาเยอะมันก็เป็นผลประโยชน์เขาอะนะ
อืม
ก็อาจจะหันมาดูตัวแม่ เพิ่มเติมด้วยในขณะที่ตัวลูกก็ขึ้นมา ค่อนข้างจะชันขึ้นไปสักสัปดาห์หน้า70พับอะไรเงี้ยก็ต้องระมัดระวังกันแล้วล่ะนะฮะ
อืมค่ะค่ะค่ะอาจารย์ขอถามอีกตัวหนึ่งนะคะตัว RBF ค่ะวันนี้ก็ซิลลิ่งเลยค่ะ
ครับ
กราฟเป็นยังไงบ้าง
ตัวRBF นี่ก็ถือว่าขึ้นมา พอสมควรแก่เหตุนะ
ค่ะ
เท่าที่ดูก็มีกรอบที่ว่าเป็นแนวต้งแนวต้านพอดีแหละแถวนี้ ประมาณแถว 9.75 บาทถึง 10 บาทราคาก็ขึ้นมาค่อนจะชัน ถ้าใครที่เพิ่งนึกขึ้นมาได้ว่าอยากจะมาซื้อก็ต้องระวังว่า ถ้าไม่เคยติดดอยก็ระวังกันหน่อยหนึ่งนะครับ
อืมค่ะ
แต่ว่าถ้าเกิดมาเป็นนักลงทุนไม่เคยติดดอยเลยหน้าตาเป็นไงดอยเนี่ยอยากไปชมดอย ก็เชิญเปิดมาวันจันทร์ก็ ATO ก็ซื้อเลยนะครับ
อืม
ก็คงจะได้ไปอยู่ดอยบ้าง
สัมผัส
ก็ได้ยินแต่พรรคพวกเพื่อนฝูงก็เล่ากันให้ฟังว่าไปติดดอยอย่างโน้นอย่างนี้เราไม่เคยมีประสบการณ์อยากจะมีบ้างนี่ก็แนะนำว่าวันจันทร์ก็ให้ซื้อนะครับ
สัมผัสความหนาว ค่ะ ได้ค่ะโอเคค่ะอาจารย์ขอบคุณมากเลยนะคะ
ครับ ครับผมครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีค่ะ
อาจารย์ก็บอกว่า <laughs> ใครไม่เคยติดดอยนะ
สัมผัสความหนาวเป็นครั้งแรก
RBF วันจันทร์ก็หมายถึงว่าต้องเริ่มระวังนะคะก็คืออาจารย์เตือนนั่นแหละว่ามันขึ้นมาเยอะแล้วขึ้นมาพอสมควรนะก็ต้องเริ่มระวังแรงขายบ้างนะคะเช่นเดียวกับตัว
ค่ะ อืม เอะ
สีตังเหมือนกัน STGT นะคะหุ้นลูก
สีตังโก
ซึ่ง พอถึง70บาทต้องเริ่มระวังแรงขายบ้างแล้วเหมือนกันอาจารย์ก็บอกนะคะก็
ค่ะ
ให้ไปดูตัวแม่ดีกว่าตัวแม่มันน่าจะมันน่าจะเล่นง่ายกว่าเนาะเพราะว่ายังราคาแบบ
STA ค่ะ
ต่ำกว่าตัวลูกอยู่นะคะอาจารย์ให้แนวต้านไว้ที่ต้านแรก32บาทนะคะสำหรับ STA ต้านถัดไป35แนวรับอยู่ที่28นะคะคุณผู้ชมก็ลองไปศึกษากราฟดูนะคะ
ค่ะ
ค่ะค่ะก็ไปที่เทคนิคสุดแซ่บดีกว่าเอ้ย
ปิดตลาด
ปิดตลาดก่อนดีกว่าวันนี้เรา
สรุปภาพรวมตลาดกันวันนี้ค่ะ
ภาพรวมตลาดเป็นยังไงบ้าง
ว่าเป็นยังไงบ้าง
ค่ะโอเคค่ะ
ซึ่งวันนี้นะคะ ดัชนีตลาดหุ้นไทยบ้านเรานะคะ ปิดที่ 172.27 จุดค่ะ ซึ่งปรับตัวลดลง 1.86 จุด หรือว่าคิดเป็น 0.14% แล้วก็มีมูลค่าการซื้อขายอยู่ที่ 71,138.56 ล้านบาทค่ะ ส่วน 5 อันดับหลักทรัพย์ที่มีปริมาณการซื้อขายหนาแน่นในวันนี้นะคะพี่ยิปคะ
ค่ะ ตัวแรกเลย
อันดับที่ 1 ก็คือ STGT ค่ะคุณผู้ชมคะ ปิดวันนี้ที่ 67 บาท 75 สตางค์ ซึ่งปรับตัวเพิ่มขึ้น 7 บาท 25 สตางค์ หรือว่าคิดเป็น 11.98% แล้วก็มีมูลค่าการซื้อขายอยู่ที่ 11,000 กว่าล้านบาทค่ะ
ค่ะ
อันดับที่ 2 ก็คือตัวแม่นั่นเองค่ะ STA ค่ะ
STA
ปิดวันนี้ที่ 30 บาท 75 สตางค์ ปรับตัวเพิ่มขึ้น 2 บาท 75 สตางค์ หรือว่าคิดเป็น 9.82% แล้วก็มีมูลค่าการซื้อขายอยู่ที่ 4,900 กว่าล้านบาทค่ะ อันดับที่ 3 ก็คือกัฟค่ะคุณผู้ชมคะ ปิดวันนี้ที่ 38 บาท 75 สตางค์ค่ะ ซึ่งปรับตัวเพิ่มขึ้น 1 บาท หรือว่าคิดเป็น 2.65% แล้วก็มีมูลค่าการซื้อขายอยู่ที่ 2,800 กว่าล้านค่ะ อันดับที่ 4 ได้แก่ซุปเปอร์ค่ะ
ค่ะ
ปิดวันนี้ที่ 1 บาท 4 สตางค์ค่ะ ปรับตัวเพิ่มขึ้น 0.08 สตางค์ หรือว่าบวก 8.33% ค่ะ คิดเป็นมูลค่า 2,700 กว่าล้านบาทค่ะ อันดับสุดท้ายอันดับที่ 5 ได้แก่ PTT ค่ะ ปิดวันนี้ที่ 39 บาท 25 สตางค์ ปรับตัวเพิ่มขึ้น 25 สตางค์ หรือว่าคิดเป็น 0.64% แล้วก็มีมูลค่าการซื้อขายอยู่ที่ 1,800 กว่าล้านบาทค่ะ
ค่ะก็
อันดับหนึ่งก็ยังคงเป็น
แม่ลูกลูกแม่มาด้วยกันควงคู่กันมา
ST ใช่ ของเขามาแรงจริงๆใช่ค่ะ
ซูเปอร์ก็บวกดีนะคะวันนี้ เนาะซูเปอร์ก็คือเป็นหุ้นเด็ดของร้อนของเราด้วยนะ ที่เราแบบว่า
เอามาเขียนวันนี้นะ
วันนี้ให้ชื่อว่าอะไรนะซูเปอร์ป่าอะไรนะน้องบิว
ฝ่าแนวต้าน
อ๋อป่า
ฝ่าด่าน
ป่าดาน
คือเขาวิ่งดีจริง
ก็ทะลุ1 บาทไปปิด 1.04 ได้นะคะ
1 บาทมาใช่ ค่ะ
ก็ส่วนเทคนิคสุดแซ่บวันนี้มีอะไร
เทคนิคสุดแซ่บก็โดยคุณอภิวัฒน์ทวีสิริเวชค่ะ ซึ่งเป็นนักเทคนิคจากบล.เมย์แบงก์กิมเองค่ะ
ค่ะ
ซึ่งวันนี้คุณอภิวัฒน์ก็ให้ 2 ตัวแซ่บๆ นั่นก็คือตัวที่ 1 บีกิมค่ะ คุณผู้ชมคะ เขาก็มองว่าเทคนิคนั้นระยะสั้นกลับสู่รอบการขึ้น ซึ่งก็ให้แนวรับที่ 54 บาท 75 สตางค์ ส่วนรับถัดไปให้ 53 บาท 50 สตางค์ค่ะ ส่วนแนวต้านให้ที่ 57 บาท 25 สตางค์ ต้านถัดไปที่ 79 บาทค่ะ ตัวที่ 2 ก็คือ เอสโซ ค่ะ เขาก็มองว่าเทคนิคนั้นเล่นตามโมเมนตัมได้ค่ะ ซึ่งก็ให้แนวรับที่ 7 บาท 60 สตางค์ ตัวรับถัดไปนะคะ 7 บาท 40 สตางค์ แล้วก็แนวต้านที่ 8 บาท ต้านถัดไป 8 บาท 15 สตางค์ค่ะ
บีกริมแล้วก็เอสโซ
ใช่ค่ะ เอสโซ บีกิม
บีกริมวันนี้ก็ติด
บวก
อยู่อันดับที่ 10 นะคะมูลค่าซื้อขายสูงสุดปิด
ค่ะ
56 บาท
ค่ะ
บวกไป 2.28% นะคะ นี่ก็เป็นหุ้นเทคนิคสุดแซ่บที่เรานำมาฝากกันส่งท้ายสัปดาห์นี้นะคะ คุณผู้ชมก็ไปทำการบ้านศึกษากราฟเช่นเคยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็สัปดาห์หน้าเปิดมาหลังจากหยุดยาวก็ลองที่จะก็ลองแบบว่า
ค่ะ
เขาเรียกอะไรอะสามารถที่จะ ศึกษาแล้วก็ลองดูว่ามันเป็นตามนั้นหรือเปล่าเนาะเพราะว่าหุ้นเป็นหุ้นเทคนิคสุดแซ่บก็เน้น เก็งกำไรนะคะคุณผู้ชมคะค่ะวันนี้นอกจากเรื่องราวของ
ค่ะ
วันนี้เราจะไม่ได้มาอัปเดตข่าวเนาะแต่ว่าเรามีเรื่องราวของ
ค่ะ
เป็นข่าวที่มา
ข่าวประชาสัมพันธ์
ประชาสัมพันธ์ให้คุณผู้ชมรับทราบนะคะในเรื่องของวัน
ค่ะ ครบรอบ10ปีของสำนักข่าว
อะไร
HOONINSIDE ค่ะคุณผู้ชมค่ะซึ่งก็
ในโอกาสครบรอบ
ใช่ก็คือวันที่5กรกฎาคมนี้เนาะ
ใช่แต่เราเป็นวันหยุดไงอันนี้เราก็เลยแบบอยากจะมาแบบบอกกล่าว
ใช่ค่ะ
อะไรประมาณนี้
ซึ่งเราก็มีการไปทำบุญ
เราจะมีการทำบุญบริจาคในเรื่องของบริจาคทุนการศึกษานะคะมอบให้กับมูลนิธิ
ศึกษาให้กับเด็ก
World Vision นะคะ
ค่ะ
ซึ่งอันนี้เราต้องบอกก่อนนะคะคุณผู้ชมว่าเป็นเรื่องของการแบบ เป็นการแบบไม่ได้จัดงานอะไรที่แบบยิ่งใหญ่เลยนะน้องบิวเนาะก็คือแค่ไปทำบุญกันแบบ
ใช่ค่ะ
ตาม เขาเรียกอะไรอ่ะ
ตามวาระโอกาสที่เราแบบอยาก
เนาะตามวาระโอกาสที่เราคิดว่าเราจะ
ใช่
คืนสู่สังคมบ้างอะไรบ้างเนาะให้แล้วก็เลยแบบว่าอยากจะไปร่วมทำบุญด้วยกันนะคะ
ค่ะ
ก็เป็นครบรอบ10 ปีก้าวสู่ปีที่11เนาะทางผู้บริหารหรือว่าทางบก.ของเราเนี่ยก็ยังมีการนโยบายในการมุ่งมั่นทำงานต่อไปนะคะแล้วก็จะผลิตผลงานที่แบบ
คอนเทนต์ดีๆ
ดีๆแบบนี้เนาะก็
ให้คุณผู้ชมได้ติดตามได้ตลอดซึ่งเราก็มีหลายช่องทางเนาะพี่ยิมเนาะ
ใช่
ไม่ว่าจะเป็น YouTube Instagram Facebook Telegram หรือว่าช่องทางเว็บไซต์ของเราก็คือ www.hooninsight.com นั่นเองค่ะ
ค่ะคุณผู้ชมก็สามารถติดตามนะคะแล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับพวกเราทีมงานทุกคนนะคะได้ผลิตผลงานออกมาด้วยนะคะ
ค่ะ
ค่ะวันนี้ค่ะวันนี้รายการกล้วยหอมกับกูรูนะคะก็หมดเวลาลงแล้วค่ะกลับมาพบกันได้ใหม่นะคะเป็นประจำทุกๆวันจันทร์ถึงศุกร์หลังตลาดปิดแบบนี้ค่ะวันนี้สวัสดีนะคะ
สวัสดีค่ะ